สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ สาม M-Movie และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า sixty Minutes หกสิบ นาทีนะครับ หนังเรื่องนี้จะเป็นหนังของ Netflix นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเนี่ยมีเวลา หกสิบ นาที จะต้องหนีการตามไล่ล่านะครับ เพื่อกลับไปหาคนที่เขารัก เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เบื่อไหมเวลาฟังสปอยหนังหรือกำลังฟังเพลงเพลินๆ แต่ดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ใช้อีเมลตัวเองได้ ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้ด้วย มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ฟังเพลงเพลินๆ ได้ทั้งวัน ยังไม่พอแถม วี ไอ ยู อีกหนึ่งเดือนแบบจุกๆไปเลย มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทฟรี ท่านไหนที่สนใจสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวของ หกสิบ นาทีได้เริ่มต้นขึ้น พระเอกเนี่ยเขาเป็นนักมวย ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแห่งหนึ่งครับ เป็นนักมวยเบอร์หนึ่งของค่ายเลยตอนนี้ค่ายเนี่ยก็กำลังฝึกซ้อมกันอย่างเข้มงวด พระเอกเป็นมวย เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ โค้ชที่ฝึกซ้อมให้เขาเนี่ยก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย พระเอกเป็นนักมวยที่รูปร่างดีมากๆ มีกล้ามเนื้อมีซิกแพค การต่อสู้และการป้องกันตัวของเขาเนี่ยก็ถือว่าระดับยอดเยี่ยมเลย แต่ทว่าค่ายของเขาเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ พระเอกมีโปรแกรมชกที่จะต้องเจอกับเบงโก้ครับ ทำให้ช่วงนี้เขาต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก ไม่นานนักพระเอกเนี่ยก็โทรหาลูกสาว ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของลูกสาวเขาพระเอกสัญญาว่าเขาจะไปหาลูกสาวที่บ้าน หลังจากที่ซ้อมมวยเสร็จ ระหว่างนั้นครูฝึกหญิงเนี่ยก็มาทวงตังค่าจ้างครับ เพราะว่าเธอไม่ได้ค่าจ้างมาหลายอาทิตย์แล้ว อยากให้พระเอกไปช่วยพูดกับเจ้าของค่ายให้หน่อย ว่าให้จ่ายค่าจ้างเธอสักที พระเอกก็สัญญาว่าจะพูดให้นะครับ จากนั้นเพื่อนของพระเอกก็ขับรถพาพระเอกไปชกมวยเลยครับ เพื่อนของพระเอกมีชื่อว่าพอล พอไปถึงก็เจอกับพวกชีโน่ครับ ซึ่งพวกชีโน่เนี่ยก็คือพวกพี่เลี้ยงนักมวยฝั่งตรงข้ามนั่นแหละ มาพูดจาดูถูกท้าทายพระเอกครับพระเอกก็เลยรู้สึกไม่พอใจเลยรีบเดินเข้าไปเก็บตัวดีกว่า ในขณะที่กำลังพันไม้เตรียมขึ้นชกอยู่นั้น เมียของเขาก็โทรมาบอกว่าสรุปแล้วจะมางานวันเกิดลูกสาวหรือเปล่า ถ้าไม่มาเนี่ยเธอจะฟ้องหย่าทันที เพราะพระเอกเนี่ยเคยผิดนัดผิดสัญญากับเธอและก็ลูกหลายครั้งแล้ว แต่พระเอกเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวชกมวยเสร็จเดี๋ยวจะรีบไป แต่โดนกวนใจขนาดนี้พระเอกก็ไม่มีสมาธิแล้วเลยครับ เขาเนี่ยไม่อยากจะชกมวยแล้วแต่สุดท้ายเพื่อนเนี่ยก็ต้องมาบอกพระเอกว่าเฮ้ยฟังให้ดีนะ นั่นไม่ใช่ความผิดของนาย คนที่ผิดเนี่ยมันอยู่ข้างนอก มันอยู่ตรงสังเวียนนั่น ออกไปซัดมันซะ พระเอกก็เลยกลับมาโฟกัสที่การชกมวยอีกครั้ง แต่ทว่าไม่นานนักครับ ไม่นานนักเมียของพระเอกก็โทรกลับมาอีกครั้งครับ บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการ ฟ้องหย่าตอนนี้เลย ถ้าเกิดว่าภายในหกโมงเย็นคุณไม่มาหาลูกสาวทำให้พระเอกเนี่ยไม่มีกระจิกกระใจแล้วแหละครับไม่ชงไม่ชกแม่งแล้ว พระเอกวิ่งออกมาครับแล้วก็ขึ้นรถนั่งรถกลับไปที่บ้านอย่างด่วน ซึ่งพวกนักมวยพี่เลี้ยงฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มาตามครับให้พระเอกกลับไปชก พระเอกเนี่ยก็งงครับอะไรวะแค่กูไม่ชกพวกมึงก็ชนะไปสิจะตามให้กูกลับไปชกทำไม พระเอกเนี่ยก็ยิ่งไม่เข้าใจครับเพราะว่าเขาเนี่ยโดนตามไล่ล่า บอกว่ายังไงพระเอกก็ต้องกลับไปชกให้ได้ พระเอกก็มาจนมุมอยู่ที่ซอยแคบๆครับเขาโดนรุมสิบต่อหนึ่งแต่ด้วยความที่พระเอกนั้นเป็นนักมวยครับเขาจึงป้องกันตัว สามารถจัดการในพวกลูกกระจอกพวกนี้จับพวกมันทุ่มทีละคนสองคนก็ไปยังสะใจ แต่ด้วยความที่พระเอกนั้นตัวคนเดียวครับมันเนี่ยก็เรียกพวกมาเพิ่ม สุดท้ายแล้วพระเอกก็พลาดท่าโดนพวกมันจับล็อก ซึ่งพวกมันก็ไม่กล้าทำอะไรพระเอกแรงนะครับเพราะกลัวพระเอกจะเจ็บแล้วไปชกมวยไม่ได้ พวกมันพาตัวพระเอกไปขึ้นรถครับแต่พระเอกเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้เขาตะเกียกตะกายดิ้นรนสุดชีวิต จัดการกระทืบพวกมันในรถทีเผลอนั่นแหละซ้อมทีละคนสองคนจนสลบไปพอพระเอกหนีออกมาได้เนี่ยเขาก็วิ่งกลับไปที่ค่ายมวย แต่พวกมันก็ยังไม่ลดละเลิก มาตามเช็คบิลพระเอกถึงค่ายมวย ซึ่งในตอนนั้นพวกเพื่อนๆของพระเอกเนี่ยก็รออยู่แล้ว พวกเขาเลยต้องมาต่อสู้กัน แน่นอนว่านักมวยกับนักเลงเนี่ยนักเลงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โดนพวกนักมวย เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยจัดการกระทืบเข้าไป ต่อยตีเตะหน้าเข้าไปอย่างสะใจ ระหว่างนั้นพระเอกก็ฝากฝังให้ครูฝึกหญิงเนี่ยช่วยไปรับเค้กแมวแทนเขาให้หน่อย เพื่อจะเอาไปเป็นงานวันเกิดของลูกสาว ครูฝึกหญิงเนี่ยก็รับปากนะครับ พระเอกมีเวลา สี่สิบแปด นาที เขาจะต้องรีบกลับบ้านไปหาลูก ระหว่างที่พระเอกหนีการตามไล่ล่าของพวกมันอยู่ เขาก็รีบไปเคาะกระจกรถตำรวจทำให้พวกมันเนี่ยไม่กล้าเข้ามาและหนีไป แต่พระเอกก็ดันซวยครับ ดันไปยืนกลางถนน จนเกือบจะถูกรถชน ตำรวจเนี่ยก็ดันมาจับพระเอกอีกครับ เพราะพระเอกดันไปด่าพวกตำรวจ พระเอกกำลังจะถูกนำตัวไปโรงพักครับ เขาเนี่ยก็เซ็งสุดๆไปเลย ระหว่างนั้นเองก็ได้มีรถคันนึงเนี่ยพุ่งเข้ามาชนรถตำรวจอย่างจัง ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือแก๊งของไอ้พวกชีโน่ที่พยายามจะจับตัวพระเอกไปชกมวยนั่นเอง พวกมันพยายามจะลากตัวพระเอกให้ขึ้นรถไป แต่พระเอกเนี่ยก็ฉกปืนจากมันมาได้ครับ พระเอกหนีการตามไล่ล่าของพวกมันไปที่ร้านเค้ก แต่พวกมันก็ไม่ยอมลดละเลิก ตามพระเอกมาที่ร้านเค้กจนได้ พระเอกกำลังจะเอาเค้กไปให้ลูกสาว แต่มันก็ดันตบเค้กของพระเอกทิ้ง ทำให้พระเอกเนี่ยหูดับไปเลยครับ จากนั้นพระเอกก็บ้าคลั่งหน้าขึ้นเลือด พระเอกเปิดฉากต่อยซัดหน้ามันถึงแม้มันจะพยายามป้องกันตัว แต่ก็สู้พระเอกไม่ได้ครับ เพราะพระเอกเขาเป็นนักมวย พอมันพลาดท่าเสียหลักลงไปเนี่ย พระเอกก็ซัดหน้ามันเข้าไปอย่างสะใจ ซัดอยู่แบบนั้นอยู่ราวๆประมาณสิบนาทีได้ พระเอกก็รีบดึงสติของตัวเองกลับมาครับเขาเกือบจะสังหารคนเสียชีวิตไปแล้ว พระเอกเนี่ยก็รีบวิ่งหนีออกมาข้างนอกเลย ยังไม่แคล้วก็ถูกอีกกลุ่มหนึ่งตามไล่ล่าอีกเหมือนเดิม ซึ่งพี่คนขับ chopper เนี่ยบอกว่าเฮ้ยเพื่อนของนายเนี่ยฝากฉันมารับ พระเอกก็เลยต้องขึ้น chopper ตามพี่แกไปครับ บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปส่งที่บ้าน แต่สุดท้ายพี่ chopper เนี่ยก็ดันหลอกพระเอกมาส่งที่ตึกร้างที่ไหนสักที่ กลายเป็นว่าพระเอกนั้นถูกจับมัดติดกับเก้าอี้ไว้ครับ ซึ่งพระเอกก็งงว่ามันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย กลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ตามไล่ล่าพระเอกอยู่เหมือนกัน แต่เขาเนี่ยไม่ได้ตามล่าพระเอกเพื่อจะให้พระเอกนั้นไปขึ้นชกมวยนะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มของเจ้าหนี้ครับ เป็นเหมือนพวกมาเฟียสเปนรัสเซียหรืออิตาลีไม่แน่ใจนะครับ พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ พวกเขาคิดว่าพระเอกเนี่ยทำงานให้กับไอ้พวกชีโน่หรือเปล่า หรือทำงานให้กับใครกันแน่ แต่พระเอกเนี่ยก็บอกเพียงแค่ว่าผมเป็นนักมวย ผมไม่ได้ทำงานให้ใครทั้งนั้น ผมแค่จะกลับไปหาลูกสาวของผมพระเอกโดนขู่สารพัดครับเพื่อให้เขาเนี่ยบอกความจริงว่าพระเอกทำงานให้ใครและไอ้พวกที่เอาเงินไปเนี่ยมันอยู่ไหนพระเอกก็งงครับไม่รู้เรื่องจริงๆสุดท้ายแล้วพวกเจ้าหนี้เนี่ยก็เลยยอมปล่อยตัวพระเอกไปครับเพราะคิดว่าพระเอกคงไม่รู้แน่ๆซึ่งกลุ่มเจ้าหนี้พวกนี้เนี่ยถูกพวกชีโน่เนี่ยหลอกให้ลงทุนครับโดยจะจัดฉากกันว่าให้พระเอกเนี่ยไปล้มมวยซึ่งจะให้พระเอกเป็นฝ่ายชนะนะครับและเงินเดิมพันเนี่ยมันก็สูงถึง ห้าแสน เหรียญเพียงแต่พระเอกเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยจากนั้นพระเอกเนี่ยก็หนีมาทั้งเก้าอี้ที่จับมัดตัวเขาอยู่อย่างนั้นแหละครับพระเอกรีบวิ่งหนีพวกนั้นไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินเขาขอให้คนบนรถไฟฟ้าเนี่ยช่วยหามีดแล้วก็แกะมัดให้ตัวเขาหน่อยซึ่งก็มีเด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่งคอยช่วยนะครับไม่นานนักลูกสาวของพระเอกก็โทรมาบอกว่าพ่อเนี่ยจะไม่มางานวันเกิดของหนูใช่ไหมซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็สัญญานะครับว่าเขาจะไปและตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปอยู่พระเอกมีเวลาเพียงแค่ยี่สิบเจ็ดนาทีกว่าๆเท่านั้นครับ พอเขาออกจากทางอุโมงค์รถไฟไปได้แล้วเนี่ยก็ต้องมาถูกพวกแบงโก้ตามไล่ล่าอีกเหมือนเคยซึ่งตอนนั้นพระเอกเนี่ยได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับแต่เขาเนี่ยก็พยายามกัดฟันสู้กับไอ้แบงโก้ความแข็งแกร่งของพระเอกอาจจะลดลงไปแต่เขาก็สามารถใช้ความพริ้วไหวของตัวเองและประสบการณ์ที่เคยเป็นนักมวยมาเนี่ยกระโดดเตะหน้าแบงโก้เข้าไปอย่างสะใจต่างฝ่ายก็ต่างหมดแรงกันทั้งคู่พระเอกเนี่ยเดินออกมาข้างนอกครับก็มาเจอเพื่อนของเขาเนี่ยแหละ พอเพื่อนพระเอกเนี่ยก็พยายามบอกให้พระเอกนั้นกลับไปชกมวยเถอะแต่พระเอกเนี่ยไม่สนแล้วแหละครับเขาจะกลับไปหาลูกอย่างเดียวเลยพระเอกเนี่ยกลับบ้านไปหาแม่ของเขาครับเขาได้รับบาดเจ็บจากการถูกแทงมาเมื่อตอนที่อยู่ในผับไม่นานนักเพื่อนของพระเอกเนี่ยก็โทรมาเล่าความจริงให้ฟังทั้งหมดว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่แท้จริงแล้วเนี่ยก็ถูกพวกชีโน่จับตัวเอาไว้เพื่อนพระเอกเนี่ยสารภาพหมดเปลือกเลยครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาจัดฉากกันล้มมวยอยากจะให้พระเอกนั้นไปขึ้นชกกับไอ้เบงโก้แล้วก็จะให้พระเอกเป็นฝ่ายชนะไปพอเพื่อนพระเอกเนี่ยไปเอาเงินของไอ้พวกมาเฟีย มาถึง ห้าแสน เหรียญครับเพื่อจะจัดฉากการแข่งขันนี้เพราะว่าอยากจะหาเงินให้เร็วขึ้นแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กันแต่สุดท้ายพระเอกเนี่ยก็ดันไม่ชกมันเลยผิดแผนซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่ผิดนะครับเพราะเขาไม่รู้เรื่องนี้พอพระเอกรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะโอเคงั้นเดี๋ยวกูช่วยมึงเองเดี๋ยวจบเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยพระเอกก็เดินทางไปที่สถานรับเลี้ยงสัตว์ครับซึ่งที่นั่นเนี่ยมันมีแมวที่พระเอกฝากเอาไว้กะจะเอาไปเป็นของขวัญให้ลูกสาวจากนั้นพระเอกเนี่ยก็โทรหาพี่ชอปเปอร์บอกว่าให้ไปตามไอ้พวกแก๊งมาเฟียเจ้าหนี้มาเลยกูอยู่ที่นี่ให้รีบมาเลยที่สถานเลี้ยงสัตว์แล้วพระเอกเนี่ยก็โทรหาตำรวจนะครับให้ยกหน่วยสวาทยกอะไรมาให้หมดเลยเนี่ยมาที่สถานเลี้ยงสัตว์เลย จากนั้นพระเอกเนี่ยก็เอาแมวมาจากสถานเลี้ยงสัตว์นี่แหละเอาใส่กล่องมาซึ่งแมวที่พระเอกตั้งชื่อให้เนี่ยก็ค่อนข้างดุนะครับชื่อว่าหัวหอมไม่นานนักพวกของชิโน่เนี่ยก็มาถึงครับซึ่งก็จับตัวเพื่อนพระเอกเป็นตัวประกันด้วยถึงตอนนี้พวกเขาเนี่ยถูกยกเลิกการแข่งขันไปแล้วแต่ทว่าก็ดันเป็นหนี้นี่ครับเพราะดันไปเอาเงินจากพวกมาเฟียมาแล้ว ก็ต้องช่วยกันหาเงินใช้หนี้ต่อไป แต่ระหว่างนั้นพวกมาเฟียเนี่ยก็ตามมาทวงเงินทำให้เกิดการยิงปะทะต่อสู้กัน พระเอกและพวกชีโน่เนี่ยหนีเข้าไปในบ้านร้าง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะครับ พระเอกเนี่ยไปไม่ทันงานวันเกิดของลูกสาวแล้ว ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ต้องมาต่อสู้กับไอชีโน่ ตัวก็เล็กนิดเดียวแต่เสือกเก่งชิบหาย ชีโน่เนี่ยต่อสู้กับครูฝึกหญิงครับ ซึ่งเธอมาช่วยทีหลัง เธอพยายามจับล็อกบิดล็อก แต่ชีโน่เนี่ยก็เป็นผู้ชายแล้วก็เป็นมวยด้วยเหมือนกัน มันก็สู้ผู้หญิงได้ครับ พระเอกเองเนี่ยก็พยายามลุกขึ้นสู้เฮือกสุดท้ายแล้วครับ เขาต่อสู้กับไอชีโน่ จับทุ่มจับเหวี่ยงจับฟาด แต่มันเนี่ยก็อึดเหลือเกิน สู้จนพระเอกนั้นหมดแรงครับ เพราะว่าเขาเนี่ยสาหัสสากรรจ์มาทั้งวันแล้ว ต่างฝ่ายต่างหมดแรงทั้งสองฝ่ายครับ ชีโน่เนี่ยก็เลยหนีไป พระเอกเนี่ยก็ตะเกียกตะกายตัวเองครับ หยิบกล่องแมวมากำลังจะเอาแมวเนี่ยแหละไปหาลูกสาว ซึ่งไอชีโน่เนี่ยก็ดันมาเจอพระเอกพอดีครับ ชีโน่เนี่ยก็รวบรวมพละกำลังตัวเองกำลังจะวิ่งไปซัดพระเอกให้สุดแรงเกิด แต่พอเดินมาเนี่ยมันก็ป้อแป้ไปเองครับ ล้มลงกองต่อหน้าพระเอก จนพระเอกเนี่ยเซ็งเลยอ้าวอะไรวะเนี่ย ง่วงทำไมไม่ไปนอนที่บ้าน สุดท้ายแล้วพระเอกเนี่ยก็เอาแมวเจ้าหัวหอมเนี่ยกลับมาที่บ้าน ถึงแม้ว่าจะไม่ทันหกโมงเย็น แต่เขาก็สามารถกลับมาที่บ้านได้สำเร็จและปลอดภัย มานอนกอดลูกสาวที่รอพระเอกกลับบ้าน ซึ่งเขาเนี่ยก็หมดแรงแล้วครับ ไม่สามารถลุกไปไหนต่อได้แล้ว เมียของพระเอกมาเห็นครับ และเธอเนี่ยก็ไม่โกรธพระเอกและให้อภัยแล้ว โธ่อีดอก หลอกให้มาแล้วก็ให้อภัยซะอย่างนั้น และเรื่องราวของ sixty minutes หกสิบ นาทีก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอย sixty minutes ก็เป็นหนังของ Netflix นะครับที่เขาสร้างขึ้นมาหาชมได้ตาม Netflix นะครับตอนแรกที่เห็นหน้าปกเนี่ยผมก็นึกว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับการชกมวยหรือว่าต่อสู้กีฬาอะไรพวกนี้ แต่ดูไปดูมากลายเป็นว่าหนังตามไล่ล่าเฉยเลยคุณผู้ชมนะครับเคยดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่ารู้สึกยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง สาม เอ็ม Movie ด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ